สวัสดีค่ะ ชื่อธัญญารัตน์ประสาทพรนะคะ ชื่อเล่นชื่อปอค่ะ ตอนนี้ก็เป็นแอร์โฮสเตสอยู่ที่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนะคะ ที่บ้านก็อยู่กันสามคนพ่อแม่ลูกนะคะ ก็มีลูกสาวอายุหกขวบอะค่ะ ก็สำหรับตัวเครื่องเรนโบว์ตัวนี้นะคะ ก็ซื้อมาประมาณสามเดือนแล้วค่ะ ส่วนใหญ่นี่ก็ถ้าเกิดว่าเป็นการทำความสะอาดบ้านทั่วไปเราจะให้แม่บ้านทำ แต่ว่าถ้าอย่างในห้องนอนดูดที่นอนเนี่ยคือปอจะทำเอง เพราะว่าเราจะทำเองได้สะอาดกว่าที่แม่บ้านเขาทำอะค่ะ แล้วก็ก่อนนอนทุกวันเนี่ยค่ะ ก็คือจะเปิดเครื่องเพื่อจะฟอกอากาศในห้องนอนก่อนสักประมาณครึ่งชั่วโมงอะค่ะ เพราะจะทำให้อากาศในห้องมันมันดีขึ้นนะคะ รู้สึกว่าอากาศดีขึ้นในบ้านแล้วก็ในห้องนอนนะคะ แล้วก็อย่างที่นอนนี่พอเราดูดตัวอะไรไรฝุ่นอะไรพวกนี้ออกไปเนี่ยก็คือสะอาดขึ้นรู้สึกนอนสบายขึ้นนะคะ เครื่องเรนโบว์นี้คือมีเพื่อนสนิทคนหนึ่งใช้อยู่อะค่ะ ใช้มานานหลายปีแล้ว แล้วก็มีผู้ใหญ่อีกท่านหนึ่งก็ใช้ เขาก็แนะนำบอกว่าเครื่องดีมากแล้วก็ทนมาก เพราะเขาใช้มาสิบกว่าปีแล้วก็ยังไม่เป็นอะไรเลย ก่อนหน้านี้เคยซื้อยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีระบบแบบเดียวกันกับเรนโบว์เลยอะค่ะ แต่ว่าพอใช้ได้สองปีแล้วเครื่องมันก็เสียคือไม่ทนเลย ค่ะ ปกติก็สำหรับการใช้งานก็คือ แม่บ้านเขาจะใช้ดูดฝุ่นในห้องทุกวันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็ในการดูดที่นอนเนี่ยจะใช้สัปดาห์ละหนึ่งครั้ง แล้วก็เพื่อนที่เขาใช้มาก่อนอันนี้เขาก็ใช้แบบนี้เหมือนกันนะคะ แล้วก็ก็ใช้มาเป็นสิบปีแล้วเครื่องเขาก็ไม่เป็นไร เครื่องเขาก็ทนดี ก็เลยทำให้รู้สึกว่าเออสนใจน่าที่จะซื้อมาใช้ที่บ้านอาอาการภูมิแพ้ใช่ไหมคะ ก็คือก่อนหน้านี้จะเป็นคนที่ค่อนข้างแพ้ง่ายมาก เวลาเข้าไปในที่ที่มีฝุ่นจะหายใจไม่ออกอะค่ะ แต่ว่าพอได้เครื่องตัวนี้มา เราได้เปิดก่อนนอนทุกคืนเนี่ย ก็รู้สึกว่าเราหายใจสะดวกขึ้น แล้วก็โล่งขึ้น แล้วก็อย่างของลูกใช่ไหมคะ ลูกสาวเนี่ย ก่อนหน้านี้เขาก็จะมีอาการคันจมูกยุบยิบคันตา แล้วก็บางทีก็จะมีคันเป็นเหมือนกับตัวอะไรกัดที่ตัวเขาอะค่ะ พอเราทำความสะอาดที่นอนแล้วเนี่ย แล้วก็ดูดฝุ่นฟอกอากาศทุกวันเนี่ย อาการเขาก็ดีขึ้น ก็จะไม่มีบ่นว่าเออมีตัวอะไรมากัด หรือว่าคันยุบยิบอะไรก็น้อยลงอะค่ะ ทุกคนก็หายใจสะดวกขึ้นในห้องนอน ชีวิตดีขึ้นก็รู้สึกสุขภาพดีขึ้นค่ะ ก็ถ้าพูดถึงราคาของเครื่องเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าราคาค่อนข้างสูงอะค่ะ แต่ว่าถ้าเราคิดถึงผลระยะยาวของสุขภาพของเราแล้วก็ลูกเนี่ย คิดว่าค่อนข้างคุ้มกับเงินที่จ่ายไป และถ้าเทียบกับสุขภาพแล้วก็ความคงทนของเครื่องนะคะ
ค่ะสำหรับพนักงานขายนะคะ มีความเอาใจใส่ลูกค้าค่อนข้างมากเลยค่ะ ก็จะมีการโทรมาถามว่าใช้เครื่องเป็นยังไงบ้าง เครื่องมีปัญหาหรือเปล่าอะค่ะ แล้วก็จะมีเอาเอ่อตัวน้ำยาน้ำหอมมาให้มาให้เติมมาให้ใช้ที่ที่บ้านด้วยอะค่ะ
สำหรับการใช้เครื่องเนี่ย แม่บ้านเราก็อาจจะ เขาใช้ง่ายไหมเขาเขาแบบ
อ่า
เรียนรู้ในการใช้ง่ายไหมอะไรเงี้ย
จริงๆแล้วตัวเครื่องไม่มีความซับซ้อนอะไรอะค่ะก็คืออาจจะมีเรื่องแค่การใส่ตัวท่อดูดเท่านั้นเองอะค่ะที่ถ้าเกิดว่าเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรยาก
ก็พูดง่ายว่าเครื่องเรนโบว์นี่ใช้ง่าย
ใช้ง่ายค่ะใช้ง่ายใช้ไม่ยาก
พูดคำนี้ครับว่าเครื่องเครื่องเรนโบว์เนี่ย
อ๋อเครื่องเรนโบว์นี่ใช้ง่ายค่ะ
อ่ะพูดอีกทีครับ
ค่ะเครื่องเรนโบว์ใช้ง่ายค่ะใช้ไม่ยากแม่บ้านก็ทำได้ค่ะ
สุดท้ายแล้วนะครับ
สำหรับเหตุผลที่มาเป็นพรีเซนเตอร์ให้ Rainbow นะคะก็เพราะว่าจากประสบการณ์การใช้งานของตัวเองเนี่ยใช้งานแล้วสุขภาพเราดีขึ้นสุขภาพของลูกดีขึ้นนะคะแล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนที่แนะนำมาให้เราใช้เนี่ยว่าทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีค่ะแล้วก็อีกเหตุผลหนึ่งที่สำคัญมากๆก็คือสุขภาพของลูกอะค่ะเพราะว่าลูกก็สุขภาพดีขึ้นแล้วก็ในเมื่อตอนนี้ที่เขายังเป็นเด็กเล็กอยู่เราก็อยากจะให้เขาเติบโตได้อย่างแข็งแรงแล้วก็ไม่ต้องทานยามากค่ะก็อยากจะให้คุณผู้ชมที่ได้ชมนะคะให้โอกาสเรนโบว์เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัวของท่านเพราะว่าจะทำให้สุขภาพของท่านดีขึ้นแล้วก็ในเมื่อคิดเทียบกับสุขภาพแล้วก็เงินที่จ่ายไปเนี่ยคุ้มค่ามากค่ะ